สวัสดีครับผมบ่าวเตยกกอกครับผมมาถึงที่แล้วนะครับ ผมพ่อน้องมาถึงที่แล้วโอ้โห บ้านพักนะครับ ผมมาเจอ บ้านพักอย่างหรูนะครับ สวยหรูนะครับ ผมพ่อน้องอย่างสวยหรู
ใช่ไหมคะ แล้วมีอาหารไหมคะเดี๋ยวจะกิน
มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านพักอย่างสวยหรูนะครับ ผมพ่อน้องหัวหินนะครับ หัวหิน
เอาที่ก็เป็นห้องใหญ่ ทานใครกินให้อ้วนรวยค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้พาคนมาพักที่กิน
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
ค่ะไปห้องพักค่ะ
ครับผม
ห้องพักนะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวขอขอขอ
เราลงชื่อหน่อย
สักท่านหนึ่งค่ะ
ครับผมลงชื่อลงชื่อ
ขอ ขอ ไอ ดี card ด้วยนะคะ
ปาต้อยปาต้อยลงลงทะเบียนให้หน่อยนะผมไม่ได้เอากระเป๋ามา
นะ
ลงชื่อไปก่อนลูกเดี๋ยวบัตรประชาชนเข้ามาให้คุณก็ได้
ได้ค่ะ
อ๋อ
ขอลงชื่อที่หนึ่ง
ก็ ไม่ถ่ายคลิปทำอะไรแล้วลูกสาวๆคุยทีหลังก็ได้ทำงานจะได้มี
ค่ะ
เอานะครับ ขอลงชื่อก่อน
ตอนเช้ามีอาหารมีอาหารเช้านะคะเป็นเหมือนเป็นเอ่อเป็น
ลงชื่อก่อน
American breakfast set
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีทั้งข้าวต้มด้วยค่ะ
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะเราให้หมดค่ะ
แล้วมาทานที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในห้องน่าจะทานไม่ไม่สะดวกก็แล้วแต่ลูกค้าบางบางลูกค้าบางท่านก็เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงแล้วแต่ค่ะ
มาเปิดกี่โมงคะ ค่ะเรามีมีพนักงานรออยู่
ใช่ค่ะเป็นคนทำให้เองแหละ <laughs> อ่าถึงได้ได้ได้ถึงสิบโมงค่ะ
อ่าหมดถึงอ๋อหมดถึงกี่โมงคะสิบโมงไหมหรือว่า ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เช็คเอาท์เที่ยงปกตินะคะ
ใช่ค่ะเลยได้ถึงบ่ายโมงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาทานบ่อยค่ะเพราะแต่ก่อนเราจะนั่งโต๊ะตรงนี้ประจำ
โอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะมาทานเวลาคุณทีทานพวกอะไรนะหมูใบวันชะพูอะไรพวก
อ๋อ
ลงลงลง
นี้ค่ะ
ค่ะ <laughs> ตอนนี้แกไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอะค่ะ
ลงทุกคนเลยไหม ลงคนเดียวก็ได้
ก็ติดต่อคุณทีให้ติดต่อมานี่แหละค่ะเพราะเราโทรแต่แกไงเราก็โทรอยู่วันนั้น
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะแล้วแกก็ฝากฝากบัวเขาติดต่อมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เราถึงรีสอร์ทแล้วนะครับไม่รู้รีสอร์ทชื่ออะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน
บ้านเย็นใจ
บ้านเย็นใจค่ะ
บ้านเย็นใจโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
รูปทรงเหมือนสมัยรัชกาลที่ห้าเลยเนาะ
ค่ะจะเป็นลักษณะเป็น colonial เป็นยุโรป
ดั้งเดิมดั้งเดิม
colonial ค่ะ
ครับผมอืม
อ่า
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวขอห้องอาจารย์ไปถ่ายไว้ก่อน
ลงชื่อไว้ก่อนนะครับ
ได้
พออาจารย์มาจะไม่
ผม
ค่ะ
ไปรบกวนอาจารย์นะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ไปถ่ายเชียร์ห้องให้คุณหน่อยค่ะเพื่อนๆ
ครับ
ครับ
กันทั้งนั้น
อืม
ค่ะ
ก็จริงๆก็มีก็มีหลายหลายหลายห้องนะคะแต่ว่าก็จะมีลูกค้า
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อืม
มีหลายแบบมากเลย
อันนี้อันนี้ที่จัดไว้ก็จะเป็นห้องเป็นห้องเล็กเป็น superior ค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นเตียงใหญ่ก็คือเรียนไม่ดีเรียนไม่พอจะเป็นเตียงสามเตียงค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ถ้าเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
ไปดียังไม่เปิดแอร์นะ
อ่าอ่าได้ได้ได้ค่ะ
ห้องอาจารย์ไม่รีบค่ะก็ยังมาไม่ถึง
อ๋อค่ะอ๋อค่ะได้ค่ะ
ไม่ต้องเปิดแอร์
ได้
ครับ
เสียเวลา
ค่ะเชิญค่ะ
ผม
เชิญ
ครับ
ครับ
ค่ะไปด้วยกันเลยค่ะ
ผมเดี๋ยวพาไปนะครับ ที่พักนะครับ ผมอย่างสวยหรูร่มเย็น
ที่เรียบร้อยแล้วนะนี่
ถ่ายคลิปก่อนเร็ว
อือหือ
ในโจ้จะขายอะไรป้าไม่อะไรลูกฮะหนูจะขายอะไรป้า
ผมก็มีสระน้ำมีอะไรเนี่ยผมมีสระน้ำด้วย
มีสระน้ำ
ฮะ
นี่ครับสระน้ำอยู่ฝั่งนี้
มีสระน้ำด้วยนะครับมีสระน้ำด้วย
หนูจะซื้อใหม่แบบ
โอ้
โอ้โหยังหรูเลย
นี่โอ้โห
เอาถ่ายก่อนลูกถ่าย
นี่
ยังหรูนะครับสระน้ำยังหรูเลย
ไม่เล่นเลยลูก
อือหือ มีน้ำไหลด้วยน้ำล้นน้ำไหลด้วยนะครับพี่น้องน้ำล้นน้ำไหล ใสสะอาดเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะใสสะอาด
จอดก็จะได้มีรายได้ขึ้นร้อยเลยลูก ใส่ชุดก่อน เดี๋ยวมาเล่นน้ำฉันจะถือกล้องให้ฉันเก่ง แล้วก็ถ่ายพวกหนุ่มๆสิ
<laughs> อือหือ
เป็นเดือเป็นคู่
ทีมงาน
ว่าเราพักด้วยกันอยู่สามคน
ยูทูบเบอร์นะครับ
สามหนุ่มสามมุมค่ะ
อืม
สามหนุ่มเราพักด้วยกัน
มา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 
มันห้องสามเตียง
อือหือห้องอย่างหรูเลยนะครับ
แม่น้องมอสนะคะ
อันนี้สามเตียงใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้เตียงใหญ่ค่ะ
อ๋อนี่เตียงใหญ่อันนี้ให้ให้อาจารย์
ครับผม
ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะจะถ่ายไว้เลยเชียร์ห้องให้คุณห่น่อย
ให้อาจารย์เดย์นี โอ้โห
โอ
เพื่อนกัน
วัน้นี้
อันนี้เป็น
อาหารอาจารย์เดย์
เปิดไฟได้
เข้าไปได้
โอ้โห
เลยค่ะ
ลูกเข้าไปได้ไปไปทำ
ค่ะเข้า
อาจารย์เดย์
ไปไปดู
เลยค่
ไป
เข้าไปดู
ะ
เข้าไปดูข้างในก็ได้ปะ
สิจะได้เคลียร์ห้องให้คุณ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม
นี่
เปิดไฟได้ได้หมดเลยค่ะ
โอ้โหนี่ครับนี่อาจารย์เฮเดนะเราจะเขาจะพักอยู่ตรงนี้โอ้โหสวยมากเลย
หอมกลุ่นนะครับผมหอมกลุ่นเลย
โอ้โห
อันนี้เป็นห้อง
นี่ก็จะมีเป็นตู้ ตู้แช่ตู้แช่
นี่เป็นแบบอะไรนะคะ
มีตู้แช่ให้ด้วย
อื
เป็น superior ค่ะ
ม
superior เตียงใหญ่ค่ะ
นี่
อืม
เปิดไฟได้เลยค่ะด้านในห้องน้ำค่ะ
มา สวยเลยโอ้
สวยอยู่นะคะ
อันนี้ต้องมาแบบคู่รักกันจะเห็นแวบแวบแวมแวมนะฮะ
อืม
จะทำให้มีความรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันที
อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับผม มีกระจกด้วยห้องอาบน้ำมีกระจกด้วยนะครับ
เรารู้สึกว่า
มีกระจกด้วยนะครับ
รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันทีแล้วแต่ถ้าแต่ถ้ามาพวกเราที่เราจะอายนะ
ห้องอาบน้ำกระจก ครับโอ้
มัน
บางเบา
ลองลองเดี๋ยวที่มันกินที่
อันนี้ก็มีกระจกนะครับอันนี้อ่าทะลุได้นะครับผมโอ้ยเปิดไฟได้ด้วยนะครับผมโอ้สะอาดสะอ้าน
เอาไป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 อาบน้ำเอาไปอาบน้ำ
อาบน้ำดีกว่า
เอาไปอาบน้ำเดี๋ยวบอกเลยว่าไม่มีม่าน
อ๋อ นี่ครับผมอาบน้ำมองเห็นกันเลยนะครับผมมองเห็นกันเลย อืม ฝักบัวนะครับฝักบัวโอ้ยยัง
มีม่านนะตายแล้วไม่มีม่านเลยคืนนี้นะเห็นตูดกันแน่ๆ
โก้เลย เออยังโก้เลยว้า
กัน
อ้าว
โอ้โหคืนนี้อาจารย์เจต้องแต่ต้องทำงานทั้งคืนเลยฮะ
โอ้โห
ต้องต้องเอามือแปะเหมือนไททานิกอะลูกแปะตรงเนี้ย
อ๋อ น่าโอ้โหส่องทะลุ
กระจก
สวัสดีค่ะเราไม่ได้อาบน้ำเพศ
ได้เลย
ไปไป
อ่าไปห้อง
ไป
ไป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 ห้องเรา
เราห้องสามหนึ่งสามมุม
เอาไปห้องเรา
สามเตียง
ครับผมหมอแล้วนะครับมาถึงที่แล้ว
มาปิดแอร์ให้หน่อย
ได้เลยค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้ามา
อ๋อแต่จริงๆอาจารย์น่ะชอบ
น่าน่า น่าน่าจะมามืดหน่อยแล้วปิดแล้วครับปิดไฟหน่อยนะ
ค่ะ
มาสักสักสักเดี๋ยวขอให้น้องถือกุญแจไว้แล้ว
เสียดาย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็สักห้าโมงใช้ชามาเปิดเพราะแกชอบเย็นๆ
พัดลมอ่ะ
ได้ค่ะ
ได้
พอให้แกออกจากทางนู้นมาอะไรสักระยะหนึ่งถึง
ค่ะ
ครับ
ชะอำมาเปิดไว้รอเลยอาจารย์ชอบเย็นๆนะ
ครับนะ
เปิดไว้ให้แล้วค่ะ
ครับ
นะ
ชอบชอบเย็นๆ
นี่
อ้าวถ่ายกันสิคะสามคน
ต่อ
มา
มาถ่าย
นี่
มามามา
ที่ทำไมคะ
ต่อไปเราจะไปห้องสามเตียง
เอาถ่าย
ค่ะ
อ่าสามเตียง
เอานะครับผมห้องสาม
ค่ะกุญแจ
สามเตียงนะครับอันนี้สามเตียงนะครับ
เตียง
อ้าวตามคุณไป
อือหือ
เย็นฤดีนะห้องเย็นฤดีเอาติดกันเลยเหรอ
นะติดกันเลย
โอ้อย่างนี้เราก็ต้องมีการแอบฟังกันบ้าง
เอา
อย่ามามีตะไคร้กระแพงไม่เอานะไม่เอานะ
เอาละครับ อือหื อ
เออ
อืมเป็นไงต่อยมีความสุขไหมเจอพี่
เอ้ยชอบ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 
เมื่อกี้ของ อาจารย์เนี่ยอยู่
เออดีใจ
ครับผมโอ้ย
ห้องเย็นฤดีนะ
ด้วยดีใจด้วยลูก
ดีใจครับผม
ทำกุญแจไว้ให้แล้วนะครับ
เออภูมิใจไหม
ภูมิใจนะครับผม
ไม่มานะเสียดายตาย
นี่เอาโจ้เข้าไปก่อน
เออเสียดายเลยนะพี่
เอออ้าวไปไปไปลูกไป
โอ้โห สามเตียงโอ้โหผมขอผมขอผมขอมุมนี้เ
เออเดี๋ยวไปขนกระเป๋ากันเอง
ครับผมโอ้มีสามเตียงเลยโอ้โห
ออ เอ อ
เอาทำไมอยู่มุมกลางเลยโอ้
โอ้โห แจ่ม
เอา
สุดยอดเลย
เลยครับแจ่มเลย
เรียงเรียงตามอายุ
โอ้โห
นี่
อืมอ้าวแล้วทำยังไงกับห้องน้ำล่ะทีนี้ปัญหาเกิดแล้ว
ก้อย โอ้ไม่เป็นไรครับมันมองไม่เห็นหรอก
เออปัญหาเกิดเลย
ปิดไฟอาบ
มันมองไม่เห็นเม็ดสิวหรอก
เอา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 หมวกปิดนิดหน่อย
ปิดปิดไฟอาบดีกว่านะ
เออเออใช่ใช่ปิดไฟอาบดีกว่า
เอออ่าอ่าแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวเล่นน้ำเลยพักผ่อนนะ
เออ บ่าวต้อยเจอปัญหาแล้ว
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เล่นน้ำเลยลูกเล่นน้ำเลย
โอเคขอบคุณคุณพี่นะครับเจ้าของรีสอร์ท
ขอบคุณ ครับผม
ไม่ใช่เจ้าของค่ะเป็นผู้เช่าค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ นี่ค่ะกุญแจห้อง
ครับผม
อ๋อคือการ์ด้กับอันนี้เขาจะแยกกันนะ
โอ อือหื
อย่าอย่าไปขายผิดห้องเลย
อ เอา
ใช่ไหมฮะ
ไปปิดห้องไม่ออกนะ
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาของมาทำตัดต่อก่อนนะฮะขอบคุณ
อ้าวเชิญเชิญเชิญพักผ่อน
ขอบคุณนะครับเอา
คุณ
แต่ใคร
ต่อไป
นะครับ
จะถ่ายข้างนอกเชิญแต่มาถ่ายข้างนอกก็ได้ลูก
เออคนไหนไปข้างนอกได้
เอามามา
มาไปขน
ครับนี่
ถ่าย
กระเป๋า
ถึงแล้ว
ข้างนอก
เข้า
นะครับ
ก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง
เราถึงหัวหินเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับบรรยากาศที่
อ๋อ เช็คอินที่หัวหินนะครับผม
เราพักกันคืนนี้นะให้ดูกัน
บ้านเย็นใจ
ช่วงนี้อาจจะมีคลิปลงบ่อยหน่อยนะครับ
บ้านเย็นใจเย็นใจ
ค่ะหัวหินซอยหก
ก็ ถือว่าเป็น
หัวหินซอยหกนะครับอ่า
ช่วงที่
ครับ
ซอยวัดบ่อฝ้าย
เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเดิน
นั่นน่ะเก่งมาก
อื
ทางกันอีกหนึ่งรูปแบบ
มสุดยอดเลยพ่อพี่น้องนะ
สำหรับยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะครับ
โอ้อลังการเหลือเกิน
มีทั้งหมดกี่ห้องถามคุณสิจะได้มีข้อมูลอ่าสัมภาษณ์
มีทั้งหมดประมาณกี่ห้องครับผมที่นี่
เออตรงนี้ห้าหลังเจ็ดห้องค่ะ
คุณ
ห้าหลังเจ็ดห้องนะพี่น้องนะถ้าอยู่ตรงนี้นะครับผม
อ่าเนี่ยแหละสัมภาษณ์คุณห้าหลังเจ็ดห้องอะไรยังไงสัมภาษณ์ไปอาหารเช้า
อ่า อาหารเช้ามีอะไรยังไงครับผม
อาหารเช้าเป็น American breakfast set ค่ะ
ครับผม
มีขนมปังนะคะ มีเนย มีแยม มี
อ๋อ
เดินชูไปด้วยร้อนลูก
สลัด
ครับผม
ค่ะมีไข่
ร้อน
มีไข่ดาว
ไปตรงร่มๆ
โอ
ไข่ดาว
้
มีแฮม มีเบคอน มี sausage ค่ะ
ครับผม โอ้ แล้วกาแฟกาแฟ
ข้าวต้ม ข้าวต้มมีนมมีนมมีน้ำส้ม
โอ้ข้าวต้มนะครับผมอ๋อ
มีกาแฟด้วยค่ะ
อ๋อมีนมมีข้าวต้มมีกาแฟ
ค่ะเรามีให้เต็ม ค่ะ
โอ้นะครับที่นี่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะถ้าได้มาก็อย่าลืมนะพ่อแม่พี่น้องอืม
ค่ะ
ดูในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เออดูในเว็บไซต์อะไรครับ
มีเพจนะคะ เพจบ้านเย็นใจค่ะ
บ้านเย็นใจนะพ่อแม่น้องนะ
ค่ะ บ้านเย็นใจหัวหินค่ะ
หัวหินบ้านเย็นใจหัวหิน
ค่ะ ค่ะ
มามาโอ
เชิญค่ะค่ะ
้
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปขนของก่อนนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ